สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาพบกับช่องหนูแหม่มเมืองสกล วันนี้จะพามาเที่ยว จังหวัดยโสธรนะคะนี่ <laughs> มากับนี่เจ้าตัวป่วน สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับอ่ะอย่าเพิ่งรถมารถมา อ่ะ มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมกัน พญานาคนะคะ สวยมาก กับพญาคันคาก เดี๋ยวไปดูกันค่ะ มาแล้วตอนนี้เรามาถึงพญาคันคากกันแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมข้างใน แต่ว่าต้องซื้อบัตรก่อน ซื้อบัตรเข้าชมนะคะ นี่ ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมด้านในนะคะ นี่ สูงมาก ว้าว ไปข้างบนกันเลย มาถึงแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นชั้น 3 ชั้นที่ 3 นี่ ถ้าจะขึ้นลิฟต์มาก็ได้นะคะ นี่มีลิฟต์ อันนี้คือขึ้นลิฟต์มาก็ได้ นี่สวยมาก ถ้าใครมาที่จังหวัดยโสธรนะคะ ต้องมา แวะมาเที่ยวที่ พญาคันคากนะคะ แล้วก็พญานาค แต่ว่าต้องซื้อบัตรเข้าชม พิพิธภัณฑ์ด้วยนะคะ อยู่ตรงทางเข้าข้างหน้านะคะ สวยมาก อย่าลืมใส่แมสด้วยนะคะ ป้องกันการแพร่ระบาดของ โควิด-19 นะคะ สวยงามมากเลย วันนี้พามาเที่ยวที่จังหวัดยโสธรนะคะ เดี๋ยว จะพาขึ้นชั้นที่ 4 นะคะ ขึ้นไป ข้างบนปากพญาคันคาก เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ ชั้นที่ 4
เป็นแบบ
สวยไหมคะลูก
ว้าวตัวนี้ อางามวัด
มาถ่ายรูปหนึ่งรูปมั้ย สามคนเราเนี่ยมั้ย
ชั้นที่ 4
สี่เก้าไหม
ชั้นที่ 4 จะเป็นปากพญาคันคาก เดี๋ยวจะไปชมพญานาคกันนะคะ มาถึงแล้วพญานาค วิวดีมากเลยค่ะ นี่วันนี้พาเที่ยวต่างจังหวัดนิดนึงนะคะ วันหยุดวันหยุด วันหยุดวันสบายสบายวันพักผ่อนนานๆทีค่อยได้ออกมาเที่ยวแบบนี้นะคะ เนาะ วันนี้พาเด็กๆมาเที่ยว พาลูกๆมาเที่ยว <laughs> อยู่ข้างหลังนั้นจะเป็นพญาคันคากนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชม อาคารพญานาคเนาะ นี่มาถึงแล้วอาคารพญานาค เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ มาถึงแล้วนะคะ อาคาร พญานาค เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมข้างในกัน รอแม่ด้วย ครับ สวยมาก สวยมากเลยค่ะ อาคารพญานาค เหมือนอยู่ในถ้ำอุโมงค์เลยด้วย มืดนิดนึงนะคะ มืดนิดนึง มีคุณยายๆด้วย <laughs> มีสะพานพญานาคด้วย เดี๋ยวจะไปอีกห้องข้างหน้านะคะ ห้องข้างหน้าอาจจะแจ้งนิดนึง อย่าลืมใส่แมส ว้าว สวยงามมาก นี่ สวยมากค่ะ ห้องนี้สวยมาก นี่ มีอันนี้ด้วย สวยงามมากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับประเพณี แถบอีสาน สวยงามมากเลยนะคะ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ ถ้ามาจังหวัดยโสธร และมาที่พญานาคแล้วก็พญาคันคากนะคะ วันนี้มากันยกครัว คนเยอะมากเลยนะคะ คนเยอะมากๆ นี่เข้ามาข้างในน่ะไม่ได้ร้อนนะคะ เพราะว่ามีพัดลมมีแอร์เยอะแยะ เย็นมากไม่อยากออกนะคะ ถึงเวลาจะได้กลับบ้านแล้ว ถึงเวลากลับบ้านแล้ว นะคะ เดี๋ยว คลิปหน้านะคะ คลิปหน้านี้จะไปที่ไหนก็ติดตามที่ช่องของหนูแหม่มเมืองสกลที่ YouTube นะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมและติดตามกันนะคะ จะมีมาเรื่อยๆ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวเรื่อยๆนะคะ ถ้าท่านผู้ชมอยากให้ หนูแหม่มไป ทำคลิปอยู่ที่ไหน เม้นมาได้นะคะ อยู่ข้างล่างเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อน ฝากติดตามที่ช่องด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ